สวัสดีค่ะพบกับช่องแมวกกอกนะคะ
ดูก่อน อร่อยจริงๆ ตั้งไว้อ่ะ เอาไงตรงนี้ก่อนเนาะ
แม่กินระบอกไหมแม่
กินเลยค่ะ
มันน่ากิน
กินลวกผักแซ่บๆล่ะ
กินมากเลยครับ อันนี้หน้ากากนะครับ
หน้ากากบอกคะ
กินเลยเหรอหน้ากากครับ กินเลยเหรอครับ
เอ้าแล้วไม่กินเลยจะทำไงอ่ะ
โอ้โหอันนั้นสุดยอดมากนี้เลย
สุดยอดสุดยอด
อันนั้นนะครับ
อันนี้จมูกบอกหูดัง
ครับหูดังแล้ว
หูดังหมู
ดังหมู
ไม่ต้องมีอันจิ้มนะ
มีการป้อนกันด้วยมีการป้อนกันด้วยอีกแล้วถอดได้ไหมครับ
โอ้มันจะแซ่บแท้
แม่
เอาค่ะเอา
กินแบบไม่ต้องอันจิ้ม
เรายังไม่ตื่นนอนเลยพ่อ
นี่แหละ
ขอบคุณยายสมอนนะที่นึ่งข้าวให้กิน
ใครยายสมอนนะคำใสเด้อนึ่งข้าวให้กินนะ
ยายสมอนนึ่งข้าวให้เสือกิน ยังพูดไม่หมด
ก็พูดให้มันถูกหน่อยค่ะ
เอาแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ครัวคนดี
ขอบคุณ
วันนี้จะแกงอะไร
ขอบคุณพี่นวัดที่ตำส้มตำให้กิน
สุดยอด
ขอบคุณแม่นี่หั่นหมูให้กินขอบคุณแม่อะไรนะเป็นคนย่าง
ขอบคุณโจ้กกอกที่ย่างหมูให้นะครับ
คุณป้าไทยบ้านนะครับ
ส่วนพ่อนอนอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เต็มนอน
คุณเพื่อนบ้านนอกมาแม่
เพื่อนกันทำอะไรกันสองพ่อลูกค่อยเข้าไปดูอยู่เด้อแล้วก็ไรอ่ะ
ขอบคุณนะที่ชมนะ
โอ้ยแม่แม่แม่อันนั้นจะใส่แม่
ไม่ใช่พ่อบอกว่าไม่ใช่
อันนั้นมันมาตะพูน
นั่นแหละค่ะ
พูน
พระบิดา
เอา
อ้าวเขาอุตส่าห์ไม่พูดยัง
แม่เอาแน่กับพุงใหญ่ๆของสดๆอย่างนั้นแม่
ของเป็นตอนน่ะเนาะ
นี่แม่ใส่แล้วตัวนี้นะ
เออ
รับประส
บอบอบอพอแล้วพอแล้ว
บ่กินเลยข่อยบ่ข่อยอิ่มแล้วกินบ่ลง มันอิ่มอีหลีสมอน
มันเป็นตุ่มเด้อ
เอาก็กินลวกผักมาและดิอาหารกับบ่แพ้
เป็นตุ้มลูกกระเกาเอาตัว
โอ้ย
ไม่แม่เสือ
ว่าสั่นเดบิขาข่อยเลิกไว้แล้วนี่
เตาเป็นหูก็แล้ว
เอาไป
จะเป็นโหของโอ้ด้วยพ่อ
มันแพ้ที่พื้นที่เต็มนะ
30ท่านนะคะอย่าลืม
แค่
ต้องระวังนะแช่น้ำต้องระวังให้ดี
อะไร30ท่าน40ท่านตื่นขึ้นมาละไลฟ์เลยบ่นี่
ขอบคุณแม่คำใสนะครับนึ่งข้าวให้กินนะครับ
ไลฟ์อยู่นะ
จ้า
ชั่วโมงหนึ่งพอดีไม่ได้อ่านคอมเมนต์เด้อ
ขอบคุณป้าในบ้านนะครับย่างเนื้อให้กิน
ได้กินข้าวเสร็จแล้วก็จะพาแม่ออฟไป
ขอบคุณครับอย่าลืม
เอารีบนะป้าฮันนี่รีบกินเลย
ด้วยนะครับ
ดูว่า
ขอบคุณป้ารัก
นะครับจะผ่าน40,000แล้วจะดันให้50,000นะครับ
อ๋อแม่เอาจะเข้าไปดูบ้าน
ขอบคุณป้ารักนะครับ
เอารถไปส่ง
ที่ตำส้มตำนะครับ ขอบคุณ
นี่
ยาย
จะพาเข้าไปดู
โอ้ยเข้าไปรอบนึงแล้วจึงออกมาแล้ว
ที่ล้างถ้วยล้างชามล้าง
ไปกับเพิ่นได้ล่ะ
ได้ไหม
บ่มันอัน
ยังไม่ได้ดูนี่ถ้ารอป้าฮันนี่แล้วถ้าไปก็ได้รถแล้วนี่
ไม่ได้เสียเที่ยว
ถ้าไปมันก็ได้รถแล้ว
นะครับที่มานั่งกินด้วย
ชาวบ้าน
แล้วเขาเห็ดเวียกอยู่เขากินข้าวอยู่เขาเห็ดนี่นะ
ขอบคุณยายฮันนี่ที่ซอยเนื้อให้นะครับ
นี่นี่แซ่บแซ่บ
เอาแซ่บๆกินเลยค่ะ กินเลย
ฉันที่จะให้พ่อกินแล้วเอาไปหาพ่อเลย
เนอะกินมาเบิดเด้อ
เนี่ยแซ่บๆเนาะ
น่ะน้ำพริกกำลังมา
เย็นนี้เราย่างอีกไหม
ถ้ามีก็ย่างอีกได้
ถ้ามีก็ย่าง
มาเหอะ
เย็นนี้เราจะกินข้าวรวมกันวงใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวไปดูไทยบ้านนอกก่อนคนเก็บของละ
จะหมักไว้ก่อนใช่ไหม
โอ้ลุงไทยบ้านเอาแต่เช้าเลยนะวันนี้เพิ่นจะเอาอันนี้ไปทิ้งเนาะสุดยอด
เนี่ยชุมนี้ยังไม่ทันเต็มเนาะอย่าลืมเอาไปไว้ทางครัวเด้อทางที่มันมีถุงนะเอ้ย
โอ้ทางที่มันมีถุงเอาไปไว้ทางครัวถุงดำเบิดแล้วบอก
ที่มันมีถุงเอาไปสักสองอัน
ส่วนทางนู้นก็นางรำแล้วนะคะ ร่วมวงกินข้าวกันนู่นทางเตียงนู่นนะคะลุงไทยบ้านนอกก็เอาขยะไปทิ้งนะคะนี่ร่วมด้วยช่วยกันค่ะนะคะ แต่ละคนแต่ละหน้าที่ตอนนี้ก็รอลุงมาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็ดำเลยนะ ถ้าสำเร็จถ้าทำงานเรียบร้อยกินข้าวอะไรกัน ก็พากันไปถอนกล้าดำนาแม่ตอมกินข้าวแล้วบอก
ยังจ้า
เห็นเอาขึ้นเอามาไปเอามาอยู่นี่นี่สอง
มันหายได้ พี่ทีก็แม้นพูดตรง
เมื่อวานนี้เห็นน้องปอนขึ้น ตรงเลยตรงมันจะได้รู้เนาะ
เพราะว่ามันเราก็กลัวมันเสียเนาะแม่เนาะ
อืม
ซื้อมาก็แพงกว่าจะซื้อคันนี้ได้นะคิดแล้วคิดอีกนะมันเป็นแบบยังไงไม่รู้
สวยดี
ของเราเนาะก็ไม่อยากเอาไว้ที่นี่แล้ว
โอ้ครับมันมีแบบนั้นด้วยเนาะขาจ้างแบบนั้นเนาะ
จ้า
อืม
คู่แล้วก็
โอ้
เดี่ยวก็ต้องเอาไปชาร์จแบตที่บ้านด้วย
ใช่แต่ละวันต้องชาร์จถ้าไม่ชาร์จแบตมันจะหมด
ก็เลยลำบากกับการยกขึ้นยกลงหน่อย
ไม่เป็นไรแต่มันก็เบาอยู่เนาะ
แต่ก็ยกกันสองคนได้
อืมอ้าวลุงเสือภาษามาแล้วบอกแม่น่ะกินกับเขาแล้ว
แม่กินกับอะไร
กินกับตำบักทัวอ้าววันนี้ลุงเสือภาษามาแต่เช้าเลยสงสัยแบบเอาแต่เช้าเลยล่ะวันนี้ คือมีไม้หาบก้ามาพร้อมบ่นี่ ไม้หาบก้าและอันนั้นน่ะไม้เขียวๆ หั่น เออ วันนี้นะมีแล้วไม้หาบก้า อย่าบอกว่าไม่มีนะ
ลองดูว่าใครจะเป็นคนหาบก้าแล้วมันจะตรงเวรไหมนะแม่เนาะ
เขาจะเอวอ่อนหรือเอวแข็ง
ถ้าคนเอวแข็งอ่ะ
เออ
อ้าว เสือหัวเราะ ต้องเอ็น เหมือนเราหาบน้ำไง
นึกถึงภาพคุณลุงแถวบ้านเมื่อตอนเป็นเด็กน่ะ
พี่เสือ
นึกถึงภาพ
เอาไม้ใส่บ่าใช่ไหม
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ยก้าไม่ตกใช่ไหม
ไม่ตก ถ้าทำแข็งๆ นี่ เอาพี่เสือทำแข็ง
ถ้าเดินไปเฉยๆ ตก
ตกแน่นอน
อ๋อ มันจะตก มันจะกระชอกกระชอก
เอียงซ้ายเอียงขวา
อ๋อ ด้วย ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ย้อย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 
โอเค จัดไป
เสือก็หาบถ้าหาบ
เดี๋ยวจัดให้
ก็ถ้าหาบหมดทุกคนนี่ก็คงจะไม่มีที่ดำละ
คนน่ะมันเหลือฟ้าเหลือดินแล้ว
ครั้งละสาม
แต่ไม่เป็นไร กล้าถอนเยอะๆ เดี๋ยวหนูไปดำที่บ้าน
อ๋อ ถ้าเหลือ มันเหลืออยู่แล้วเนาะ
10 คน 20 คน 30
เหรอ
เนื้อมันคือว่า
ใช่เหรอ กี่โมงแล้ว
หน้าสุดก็ 100
วันนี้สมอนต้องใส่เสื้อสก๊อตนี่ลงเนาะ
ลงค่ะแม่
เออ ซักง่ายแบบนี้นะ
ซักง่าย
มันบาง
มันแห้งแล้ว
มันบางแล้วก็ซักทุกวันก็สบาย ฮึ สุกแล้วบ่มันแก้วนะ
สุกแล้วจ้า
สุกแล้วค่ะแม่
โอ้ กินนำแน่ค่ะ บิ่งหนึ่ง
สองบิ่งสามบิ่งก็ได้
บ่ดอก เอาบิ่งหนึ่งก็ได้ โอ้ย ฮ้อนแท้เนาะ
ลวกปากเลย เตรียมตัวจะเป็นโรคหน้าเหรอเด่น
ซอปลานะไปให้นางรำกินแน่
เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวที่บอกลุงจิมทานไม่เรียกเลย
หิวแรง
หิวแรง
ลุงจิมยังไม่ได้หาเลย ลุงจิมเปิดกล่อง
แล้วเนี่ยกินน้ำ
อ้าว ส้มตำมาแต่เมื่อไหร่ลุงจิม
ยายละตำ
บ่แซ่บบ่จ้า
แซ่บ
ต้องบอกว่าแซ่บไว้ก่อนเนาะแม่ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
นี่คือนึ่งอีกอยู่